มาแล้วค่ะ ประกาศรับสมัครนักบินประจำปีนี้ 2564 ของสายการบินไทยเวียตเจ็ท ตำแหน่งที่เปิดรับจะเป็นตำแหน่ง First Officer หรือว่า Co-pilot เท่านั้นนะคะ ยังไม่มีตำแหน่งกัปตันค่ะ ผู้ที่สามารถมาสมัครได้คือใครบ้างเรามาดูกันเลย อย่างแรกนะคะก็คือนักบิน On Type นั่นเอง นักบิน On Type คืออะไรก็คือ ครั้งนี้นะคะสายการบินไทยเวียตเจ็ทต้องการนักบินที่มาขับเครื่องบิน Airbus 320 ฉะนั้นนักบิน On Type ก็คือนักบินที่ถือ Type Rating นะคะ หรือว่าสามารถขับเครื่องบิน Airbus 320 Family ได้ จะเป็น Airbus 318 Airbus 319 Airbus 320 หรือ Airbus 321 ก็ได้ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเป็นใบอนุญาตเดียวกันค่ะ ต่อมาก็คือนักบินแบบ Cross Crew Qualification นักบินแบบนี้หรือว่า CCQ คืออะไร ก็คือนักบินที่ถือ Type Rating ค่ะ หรือว่าเคยขับเครื่องบินลำใหญ่มาก่อนค่ะ แต่จะต้องเป็นในเครือที่มันใกล้เคียงกับเครื่องบินแบบ Airbus 320 อย่างเช่น เครื่องบิน Airbus 330 เท่านั้นนะคะ ถ้าหากว่าเคยขับเครื่องบินแบบอื่นมาก่อน คืออาจจะเป็นของ Boeing นะคะ จะเป็นรุ่นไหนก็ตามแต่ อันนี้ก็ไม่ได้นะคะ หรือว่าถ้าเคยขับเฉพาะเครื่องบิน Airbus แบบที่มันไม่ใกล้เคียงกัน อย่างเช่น Airbus 380 อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ต้องเป็นแบบ Cross Crew Qualification เท่านั้นค่ะ